สวัสดีครับ แบ่งตัวผู้ใส่หื่นฮะ นะครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ ขึ้นเป็นติดนะฮะ ผสมมาแล้วนะครับ สี่แม่ถึงห้าแม่ครับ แม่นี้แม่ที่ห้าแม่สาวนะครับ แม่นี้รอส่งลูกค้าเย็นนี้นะครับ เนี่ยฮะแบ่งพ่อพันธุ์ตัวนี้ฮะ นะครับ ท่านใดสนใจสายตรงมาฮะ พ่อพันธุ์เป็นงานนะครับ ดูฮะ อันนี้แต่เช้านะครับ เมื่อคืนไม่ต้องพูดถึงฮะทั้งคืนนะครับ อยากได้พ่อพันธุ์สายพันธุ์ สายหื่นนะครับ สะกิดมาเลยฮะ นะฮะ มีแบ่งอยู่สามสี่แม่ครับ สามสี่พ่อนะ เหลืออยู่สี่พ่อใช่ไหมอยู่ที่แบ่งได้นะ นะครับ ไซส์ประมาณสองโลปลายนะครับ เกือบสามโลฮะ ราคาสามพันห้าครับ ไม่รวมส่งนะฮะค่าจะส่งทั่วไทยห้าร้อยนะครับ มีใจสายตรงมาฮะพ่อพันธุ์นะครับ สี่พันรวมส่งทั่วไทยฮะ สายหื่นครับ ขนเงินขนทองฮะสวัสดีครับ